น้องโจ
ครับพ่อ
ไอ้ยายแหลมเราอยู่บ่
โอ้เราสิไปใส่ยายแหลมนั่นนี่ก็บ่แม่อยู่นี่แล้ว
โอ้ยปกติมาเราก็สิเห็นเราทันทีเลยเนี่ย
แม่นนี่แหล้วน้ำมันนี่แหละได้ไปมึงที่ไหน
เด้เด้ไปเบิ่งดิ
พูดเดี๋ยวว่าน้ำลูกน้ำเต้ามันติพูดเดี๋ยว
โอ้ยผู้สาวมาหาก่อนต้นได้ไหม
พูดเดี๋ยว
โอ้ย
พูดเดี๋ยว นั่น
อุปกรณ์
สวัสดีครับผม
มาเด้มาเด้
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่ามาหอดแล้วจะได้ทวงว่าบ่ทันได้หอมแก้มอยู่ได้บ่นะ
ว้าจำได้ปะ
โอ๊ย
โอ
จำได้เสย้จะได้จะบ่ทันได้หอมแก้มอยู่ได้บ่ซั่นว่า
โอ้ ดอกบานมาถามเราไว้เราเราเห็นอย่างไรน่ะ
บังไฟบังไฟ
บังไฟ
ว่าอันว่าอันเฮ็ดขายพุ่นนี่อันละพันห้าพุ่นนะว่า
โอ้
สันพอนี่มันบังกะหลาม
ย โอ้
อ่อนซ้อนหลาย
อยู่ในย้อนอันนี้เป็นบ่ครับพ่อ
เออพออยู่นั่นมัน
เห็นบ่ครับ
พออยู่น้ำมันนี่
ครับผม ผมเปิดแมสใส่หาพ่อเลยล่ะ
เปิดโลดมันฮ้อน
พ่อก็จักไปว่างใส่หม
ใส่บ่ได้เนาะมันฮ้อน
อื มเฮ็ดจากบางครับเมื่อไหร่ครับ
เมื่อนี่กับบังเดียวนี่ล่ะ
บางเดียว
มือละบัง
แล้วว่า ฝ้าวอยู่นี่
นุ่มโจพาไปแข่งบ่หือจังไหน
โอ้
บ่บ่บ่ถ้าบ่ได้เรื่องไฟ
มันรวยเหรอเพิ่นมาเว้าหยัง
เนี่
ว้า
เศร้ามันแล้วเศร้ามันแล้ว
ย โอ้อัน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 นี้จะไปแข่งหรือว่าเพิ่นจ้างเฮ็ดครับผม
คนเฮามัน ไปให้เขาให้เขาถอย
ฮะ
ไปให้เขาถอย
ไปหาก็ถอย
เออ
เป็นยังคือถอย
สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบว่ากัน
โอ้ไป
ถ้ามันได้เฮาก็ได้คันคันมันบ่ถึงเฮาก็เสียเงินื
โอ้ อ มเขาเอิ้นว่าไปแข่งขันนั่นแหละเนาะ
ไปเออ
ถ้าผมเดาว่าผิดได้น่ะ
แม่น
ตะกี้มันก็จุดอยู่นี่ล่ะบัดนี้บ่ให้จุดว่าเดี๋ยวพี่น้องทางพอมา
อืม
บ่อยากให้เพราะมันสิเสียงานไงตรงนี้
เสีย
ครับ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 
บ่อยากให้มารบกวนกันตะกี้บ่ไล่สดอยู่จุดตลอดอยู่นี่อยู่นี่ล่ะ
อ๋อ จุดอยู่นี่ตลอดเลยเนี่ย
จีที่นี่ล่ะ
แม่นในฐานมันเนี่ย
โอ้ โอ้
จูดลง
เออนั่นล่ะ
จีที่นี่ล่ะ
พี่น้องทั้งพอมาเลย
พี่น้องทางพอมาเลย ก็เลยบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิมากวนงานไง
เอ
เสียความเพิ่นเสียเสียตาโลเด้นี่
อ อืม
ไฟฟ้าเก่า
อ
เพิ่นว่าไผสิมากล้าจับผมก็เลยอ้าวอ้าวเด้อ
ืม
สิพากันไปจุดไสมื้อนี่
เออ
จุดวัด
เออเออนั่นล่ะ
มื้อนี้สิไปจูดวัด
คือจุดไก่แท้
เอามีพระอยู่หั่น พระพระก็มักนำกัน
พระก็มักคือกัน
พากับมักน้ำกันโอ
เออ้
ยเอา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 
พระก็มักน้ำกัน
ปาด
พระก็เป็นเช่นถอยเลย
อยู่ในย้อนอันนี้แหละวะติแต่ว่าต้องเก่งอีหลีเด้อครับ
มันมัน มันปฏิเสธกันไม่ได้ดอกแล้วว่าพากับบังไฟมันมาจากโบราณโบราณเนาะ
อ่าอยู่วัดไอ้ อยู่วัดอืมอยู่บ้านบัวพระเกวียนอ่าวัดบ้านบ้านบ้านพระเกวียน
แม่นอยู่ชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิเรามีนั่นเลยเด้เราเป็นโล่งผู้เด้
ฐานอัดฐานอัด
หารอัดอย่างดีผู้เด้
อืม
บ้านนี้ยังอ่ะบ้านนี้เขาจะไปล้ำแต่มันบ่ได้ไปล้ำนี่ละ อืมบ้านปอแดงบ้านปอแดง
แต่น้อย แต่น้อยก็เคยไปอยู่อั่นที่เพิ่น
บ้านปอแดงโจ
ครับ
จูดบั้งไฟอยู่
บ้านปอแดง
อำอำเภอยังพ่อ
อยู่ทุ่งนั้น
อำเภอเอ่อภูเขียว
อ๋อ
อำเภอภูเขียวบ้านปอแดงเลยน้องอ่า บ้านหนองบัวพักเวียนไหมอันนั้นล่ะคือหลวงพ่อคงหลวงปู่คงหลวงปู่คง
อ่า ห่วยคือบอกไก่ไก่งอโค้งสิ
เอ
หลวงปู่โค้งกับงอโค้งมันอยู่ไกลกันนี่
อ หลวงปู่คงหลวงปู่คง
ต้องแห้งหลายเด้เนาะมันหยัด
โอ้ยเพิ่นมีฐานมีหยังหมดได้พ่อ
ออก ออกกำลังกายแขนพร้อม
แต่งอโค้งกับบังไฟงอโค้งหลวงปู่โค้งงอโค้ง
เตี้ย เอ้ยคนละคงดอก <laughs> เฮ้ยยิ้ม
คนบ่มักว่ากันบ่เป็นหยังเด้
โอ้ยบ่ได้
ไปไกลๆก็ได้เด้
<laughs> มักมาให้กัน
หลวงปู่คง หลวงปู่คง
พวกปาก
เรามีฐาน
เขาเอิ้นปากปลาแดกปากปากแปรๆปากปลาแดก
เออ เออ
เอากับกับเจียบกับว่ามันใกล้ๆกัน
ปากหอยปากปูแหม
เจ้า
ใกล้ๆกัน
โอ้แล้วเอาแล้วเอาหอดคงดูบันทันทีเดียวเนี่ยครับพ่อแหลม
พ่อเบื่อเบื่อเด้นี่
บ่บ่บ่โอ้ยผู้ใดจังนึงสิไปเว้าให้พ่อเนาะบ่ก็ได้โอ้ยเนาะ
คันบ่ว่าเอาเงินให้ใช้ให้สอยพ่อบ่อยู่เด้
ดาวเนี่ยจะไปสาย
ว่าเอาเงินให้ใช้ให้สอยเออ
เตี้ย อืม
ก็สร้างหัวมันเถาะเฮาก้มหน้าตาตาอยู่
เตี้ย
ให้เขาว่าโลด เฮาเกิดมาให้คนว่าแล้วล่ะดูนำ
เตี้ย
เมื่อวานบอกว่าก็เฮ็ดให้เกือบเสียไหม
แม่ยนก ไปทึกซับ
น้ำหาหมาขาบมานะ
เตี้ย
เนี่ยน้ำหาไปลุงเกือบเจ้าของหมาขาบ
โอ้แสดงว่าฝีมือขนาดและบาดเบิ่งดูนะ
เออ
ฝีมือแห้งหลาย
ไปไปพ่ออยู่ได้กับพ่อกี้เกือบอีกคู่หนึ่ง
ยายนุ่ยตัวมาพ่ออยู่ใต้เต็นท์มันขาบมาได้บ่บาดนี่
อืม
สิว่าเฮาบ่เห็นมันก็ได้วะ
เราแข็งแข็งเลยนะ
แข็งแห้ง
แข็งแข็งเลยนะ
แห้งแขนแห้งอันสุยาง
อืม
อีหยังแน่เด่น
ว้าเบิ่งดูมันแขนเราอ่ะ
ออกกำลังกายแล้วเนาะมันออกกำลังกาย
โอ้หันใจบ่อิ่มได้ลูก
โอ้ถ่ายเฮ็ดจังซี่ได้บ่ธรรมดาแล้วครับพ่อ อีหลี
แมน
มันสิเป็นน้ำ
ธรรมดาเด้เมื่อวานเมื่อก่อนสี่สองมาไปหาหมออยู่
ว่าไปหาหมอ
ให้เจ็บบ่อิ่มมานะ
เห็นไอ้จูบลงอยู่ว่าไปหาหมอเป็นยังอยู่เนาะสนุก
อืม อืม
เออ
ตามการตามเวลามันได้เท่าไรก็เอา
เตี้ย
มันผู้รักเฮ็ดแล้ว
เราเราพี่น้องครับเราใส่แห้งหลายขนาดนะครับตอนนี้คือใส่แห้งนะครับ
บึกบืนเด้แข็งแรง
อ้าวยังเขาเบิ่งทั้งนี้กันเลยครับพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งเลยครับ
นี่ทางยัด
แห้งขนาดเลยครับ
ยัดแล้วก็มีอุปกรณ์หลายอัน
อ่า พูดนะครับ
ยัด
ไปบ่ที่พาไป
เอาแต่ว่าฝนอีกแล้วบ่เหลือแท้แล้วฝนมันเอา
อืม
แหล่อ้ายแหล่
คักมัน
บ่ได้ขับมอไซค์ไปพาพ่อไปในเด้อ
แหล่มา มันพายุอยู่บ้านก็ตกซุมือได้อ้าย
อ่า
เอารบกวนนี้พอสำนีหรอก
ครับครับครับ
โอ้แต่เบิ่งขนาดเบิ่งขนาดเบิ่งซื้อกับเมื่อยแทนเราวันต่อไป
พากัน บ่เมื่อยดอกบ่เมื่อยบ่เมื่อย
แนวมากได้เลยบ่เมื่อย
เออ
อยู่จังซี่
เอาขอให้ได้อีหยังก่อไอ้ ยี่ยี่ไอ้ยังไอ้ยังก่อ
ไอ้พานไอ้พาน
ให้พานดิให้พานถอยก็ขึ้นมาที่พอว่าเมื่อกี้นี่ไหม
ขึ้นตัวของเฮาเนาะ
อ่าจูดจูดนับนับนับ
บ่บ่ถอยแล้ว
ต้องสองร้อย
นาทีเลยเป็นบ่พอ
สองร้อยห้าสิบวิขึ้นจังสิได้กินเขา
สองร้อยห้าสิบวิขึ้นโอ้
โอ้จังสิได้กิน
อืม
เอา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 ขอให้มันมันสองร้อยหกสิบวิมันไปสองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบปุ่นละ มั่นใจตัว
ได้อยู่ได้ละมื้อหนึ่ง
โอ๊ต
ออกออกแปดสิบ
อืม นี่คือ
แต่ว่ามื้อนี้มันคนละรุ่น
พ่อแหลมครับอัจฉริยะบั้งไฟ
อันนี้ของเฮาเอง
ของแท้ครับอัจฉริยะบั้งไฟของแท้
บ่เดือดบ่ร้อนน้ำบ่ได้
บ่
ความสุขเนี่ยครับความความสุขของพ่อเรา
เออ งาน งานไผงานมันมันเพิ่นว่า
อ่าความสุขของเราความสุขของเรา
เออ
งานไปงานมัน
เอาครับพี่น้องมีโอกาสมาเบิ่งไฟบังไฟลานที่พ่อเห็นบังไฟลานบ่
หมอก็ปานนั้น
บ่วันนั้น
มันอุ้มบ่งามเนี่ยเป็นลำ ล้างบ่
อันนี้พอต้องไปเอาไปเฮ็ดมาเอง พอไปจัดมากัน
ซื้อเขาหมด
เบิดเลย
เขาไม่จะมาอัดออก
แล้ว อืม มือมือมือ อันบังนึงนี่
มือก็เฮ็ด มือก็เฮ็ดเอา
มือ มือนึงได้จักอันครับพ่อ
เขาอัดเล็กน้อยอัดได้สามสี่บังพุ่นแหละ
อืม
แต่ว่าเขาบ่มาหลายมือละ
เรามีความสุขไงมีความสุข
มีความสุขเนาะ
แต่คือยังตาอยู่บ้านเพิ่นสารกระติบเข่า ยังมีความสุขด้วยกัน ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทีมงาน อาจารย์นักดนตรีเพื่อนนะครับกำลัง ก้มหน้าก้มตาซ้อมอยู่ครับผม ขออนุญาตถอดแมสนะครับ อ่าครับ
สวัสดีครับ
นี่ อาจารย์ครับ มือทำเป็ดระดับโลก <laughs> ชื่อยังครับอาจารย์ครับ
ผมเหมือนจันกล้องครับ
อาจารย์ก้องนะครับเด้อนะครับ
ผมพักพักโดนแล้วครับเพิ่งมาครับ
พักโดนแล้วเพิ่งมาเอาเอา
ผมสอนหนังสืออยู่ครับตอนนี้
นี่โอ้ตอนตอนนี้ไม่ได้สอนสิ
ตอนนี้สอนออนไลน์ครับ
ตอนนี้สอนออนไลน์
สอนออนไลน์
ครับนี่ครับมามาเบิ่งทั้งพี่ครับ คนรอๆนี่ครับ ฟิตสุดๆนะครับเรามาธรรมดา ชื่ออะไรครับอาจารย์
มีเปียกครับ
อาจารย์เปียกนะครับอาอันนี้อันนี้ขนาด
นี่ก็ข่อง
อัน
ไปก็ก็
จันใจครับ
อาจารย์ใจอาจารย์อาจารย์เปียกหรือยังก่อน
ผมเล่นกลองครับ
ตะกี้ผมว่ามันเราอ้วนกว่านี้นะครับรู้สึกว่าเราจะไปลดหุ่นแม่นบ่
แมนครับ ครับตะกี้อ้วนครับ
เออตะกี้พอมาเลยคือ แค่ไหนคิดจอยนี่ท่านเนี่ย
ผมผมโอ้หลายปีแล้วครับ
แล้วครับโอ้นะครับมาตั้งพี่ครับคุณนาคุณตาครับพี่น้อง คุณนาคุณตาครับพี่น้องผู้ไหนนะครับผม อันนี้ ต้องสักว่าไปทางไหนกันเลยครับว่าจะได้เงินครับตอนนี้
แมนครับ
อ่าอาจารย์ตองนะครับอ่าอันนี้ซื้อยังมาเนี่ย
อาจารย์สุทินครับ
อาจารย์สุทินนะครับนี่ครับสุดยอดของ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ปรมาจารย์นะครับนี่ว่าธรรมดาครับมี
หัวหน้าทีมดนตรีมันครับ
มีอย่างคิดบอกบอกอาจารย์สุทินนะ
ครับยินดีครับยินดีรับใช้ครับยินดีรับใช้ครับครับผมครับครับ
ได้เนาะโอเคครับมาเบิ่งทางนี้ครับมาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้ครับ นี่ครับเขาเรียกว่ารุ่นเก่าของแท้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับโอ้แกเพิ่งยังอยู่น่ะ
ข้าจะประกันเกียเพลงอ่ะเจ้าว่าจะเพลงอิหยังบ่เพลงเพิ่นสิเฮ็ดละครนี่ล่ะ
เตี้ยจักอยู่ยังมา
เดี๋ยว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 
เพลงของอันจินตลา
ถอยถอยขึ้นมา
เตี้ย
หลายเพลงเจ้าเพลงหยังเพิ่นให้เอาแต่ขอรอแค่แน่ดอก
อืม อาอาจารย์อยู่นี่โดนไหมครับ
อยู่นี่เพราะมันยี่สิบสามสิบสี่ปี
เอาง่ายๆตั้งแต่ผมเป็นหนุ่ม
ว่าจะว่าแต่ต่อกัน
มึงนี่ มึงนี่บ่เป็นที่อาจารย์เป็นล่าฉาบ
นมอะไร ตั้งแต่ บอดโจพนันบ่แต่
ราชา บักคักเลย
ตั้งแต่เพิ่นเรียนเรียน
ว่าท่านได้เข้ามา
อ่า
แม่นตั้งแต่ตั้งแต่เพิ่นเรียนหนังสือเพิ่นจบพุ่น
อ่า ครับครับ
แต่เพิ่นเรียนหนังสืออยู่มัธยมอยู่
ว่าบอกมาเราคิดว่าพอการเนาะ
แม่นครับตั้งแต่
อืม
ผมว่าแต่เฮียนเพิ่นหลังนั้นอยู่หุ่นอยู่บ้านอยู่ทางหุ่น
อืมแสดงว่าอาจารย์ก็ต้องรู้จักพวกอาจารย์แหลม
ยักษ์เพราะว่า
อาจารย์แหลมอาจารย์เลิศ
จานจานแหลมจานเลือเป็นหมู่ด้วยกันแต่แต่ว่าเพิ่นเป็นรุ่นน้อง
อืม ครับ
รุ่นน้อง
เมื่อวันไปหาเหรียญสาวน้องกันอยู่ติ นี่ ที่อาจารย์นักดนตรีมันครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดี
มาเบิ่งอัจฉริยะครับอัจฉริยะของแท้ครับผม
ขันเทพครับ
เนี่ยครับ
มือชีพขันเทพนะครับ
แม็กกี้สุดยอด เล่นมุกเล่นมุกปันตลกครับผม <laughs> เมื่อคืนพอกับเบิ้ง
โอ้ยครับ
โอ้ยปล่อยมุกจูดจูดให้มันว่า บ่ได้เห็นโดดแล้วมุกเนี่ยขอเล่นได้เด้อว่าซั่นว่า
เดาเอาอย่างเดียวครับผม ใส่วิธีเดา
กำลังจะย้ายไฟไหมครับ
โอ้ครับ
ว่าไล่ไล่ก้อนมันไล่นี่
โอ้ยเฮ็ดจังไดกันห้ามครับให้เขาเฮ็ดจังไดก็ได้ ผมมั่นใจของเขา ได้อ่านแล้วนะ